ก่อนอื่นเราก็ควรจะคิดถึงคนอื่นมากกว่าเรา คือควรจะคิดถึงคนอื่นก่อนเป็นอย่างแรกก่อนที่จะมาคิดถึงตนเองนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำ อะไรให้ใครนะครับ มันก็จะมีความสุขอะครับ มากกว่าบางครั้งที่เราจะรับ ความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ท่าน ทำ พระราชกรณียกิจมากมายเพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ เพื่อประชาชนทุกคนนะครับ พระองค์ท่านทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยครับ ผมก็จะทำความดีกับผู้อื่นนะครับ สุดความสามารถของผมครับ ถ้าเห็นอะไรเนี่ยก็อย่านิ่งดูดายครับ มาช่วยกันทำความดีครับ ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงจริงๆครับ